ณ ประเทศเม็กซิกัน บ้านของเศรษฐีหนุ่มคนหนึ่ง วันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ชายหนุ่มจะต้องโศกเศร้า เพราะแฟนอันเป็นที่รักของเขา ต้องมาถูกฆาตกรรม ร่างแฟนหนุ่มของเขา เหลือเพียงแค่ส่วนตัว แต่ส่วนหัว กลับหายไป มันเป็นการฆาตกรรมที่อุกอาจมาก จนชายหนุ่มกั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว ชายหนุ่มถึงกับเกณฑ์ลูกน้องหลายสิบคน เพื่อที่จะไปเอาคืนคนที่ทำกับแฟนเขาอย่างนั้น และเขาก็รู้ว่า คนที่ทำเหตุฆาตกรรมอันอุกอาจนี้คือใครกันแน่ ในที่สุดเขาก็ขับรถมาถึงบ้านของผู้ที่ก่อเหตุ แต่ดูเหมือนว่า คนที่ทำนั้น ก็ได้เตรียมการต้อนรับพวกเขาไว้ รถของชายหนุ่มระเบิดตูมตาม ชายหนุ่มเสียลูกน้องไปมากมายก่อนที่จะลงจากรถแล้วบุกเข้ามาในบ้านของคนคนนั้น แต่ดูเหมือนว่า คนคนนั้นได้วางกับดักไว้มากมาย จัดการลูกน้องของชายหนุ่มไปทีละคนทีละคน จนเรียกได้ว่า ถึงแม้มีเป็นร้อยคน ก็ไม่สามารถจัดการคนคนนี้ได้ ชายหนุ่มเห็นว่าศัตรูของตนเองนั้นแอบอยู่ในหลุม จึงพยายามตามเข้าไป ข้างในนั้นมืดมาก และดูเหมือนว่าลูกน้องของชายหนุ่มจะโดนเก็บไปทีละคนทีละคน จนเหลือแค่ชายหนุ่มเป็นคนสุดท้าย จากนั้นหลุมอุโมงค์ต่างๆ ก็ถูกกดระเบิดขึ้น ชายหนุ่มพยายามดิ้นรนและหนีออกมาได้ แต่เขาก็แทบปางตาย มีใครบางคนอยู่บนนั้น เล็งธนูมาใส่ชายหนุ่ม ชายหนุ่มถึงกับร้องจาก เพราะว่าธนูนั้นแทงเข้าไปเฉียดหัวใจเขาไปนิดเดียว ชายหนุ่มขยับไปไหนไม่ได้ ได้แต่มองศัตรูของเขา กำลังหยิบมีดออกมา และชายหนุ่มก็ได้พบกับคนคนนั้น เจโบ กระเทยเดนตาย เจโบ กำลังขับรถเข้าไปในเมือง เพื่อไปท่องราตรี และเขาก็โปรดปรานชายหนุ่มเม็กซิกันคนหนึ่ง แต่เด็กหนุ่มคนนั้นกลับไม่ค่อยชอบเจโบเท่าไหร่ เพราะเจโบเป็นพวกซาดิส มีเซ็กชนิดที่ว่า ใครโดนเข้าไปถึงกับต้องเข้าโรงพยาบาลทันที ชายหนุ่มพยายามไม่รับแขก แต่เจโบก็ดึงดันที่จะพังประตูเข้าไป เจโบจูบปากชายหนุ่ม ดูดจนปากชายหนุ่มเลือดออก ลิปสติกของเจโบ ประทับลงที่ปากของชายหนุ่ม จนเขาไม่อาจขัดขืนได้ หลังจากเสร็จกามกิจเจโบก็พยายามหาทางกลับบ้าน แต่ดูเหมือนว่า เจโบ จะหลงทาง เจโบเข้าไปในซอยของพ่อค้ายา และพวกนั้นก็เดินตามเจโบ เขาได้ไปเจอกับ คู่หูคู่เกย์ ที่เป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยของเมืองแห่งนี้ ทั้งสองคนถามเจโบว่า เสือกขึ้นมาบนนี้ทำไม เจโบก็ได้แต่บอกว่า เจมาเที่ยวเฉยๆไม่ได้มีอะไร แต่ทั้งสองคนนี้ด้วยความที่อยากเล่นงานเจโบ เขาก็เลยให้ลูกน้องกระทืบเจโบ จนกระทั่งหน้าของเจโบ เละเป็นโจ๊ก ชายหนุ่ม หัวเราะด้วยความพอใจ ที่ได้เห็นหน้ากระเทยควาย เละคาส้นตีนของเขา เจโบบอกว่า ถ้ามึงไม่ฆ่ากูเดี๋ยวมึงจะเสียใจ แล้วทำไมวะ ชายหนุ่มตอบกลับ ถ้ากูรอดไปได้ กูจะเฉือนไข่มึง ชายหนุ่มก็ได้แต่พูดว่าไอ้แก่เอ้ยมึงจะไปทำอะไรกูได้วะอีห่า จากนั้น คู่รักของเขา เกามีดที่อยู่ในมือไปกรีดหน้าของเจโบจนเสียโฉม ภาพของเจโบในวัยหนุ่ม อาวุธสงครามของเขา มันเหมือนว่าทุกอย่าง มันจะกลับมาอีกครั้ง เจโบพยายามจะเอาคืน แก๊งเกย์คู่นี้ เขาเตรียมการวางกับดักและเตรียมอาวุธทุกอย่างให้พร้อม ที่จะออกศึกรบ ซึ่งมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของเจโบก็ได้